ครอบครัวเราอะทั้งครอบครัวเลยเนาะก็คืออยู่คอนโดมาตลอด
เผอิญว่ามีมีลูกรู้สึกว่าคอนโดเริ่มแคบไปละเลยอยากจะหา space ที่มันกว้างขึ้นตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ COMOBotanica ของอารียานะครับสองปีนี้อยู่กับบ้านเยอะขึ้นนะพื้นที่มันกว้างขึ้นมันทำให้เราได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เวลากับบ้านเยอะขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาร์ตนะครับ
พจน์ค่ะ
เราสองคนเป็นลูกบ้านของโครงการ COMOBotanica ครับของอารียาอยู่แถวโซนบางนานะครับ
ส่วนใหญ่หา activity ทำกับลูก เล่นบอร์ดเกม ปั่นจักรยาน นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดมีกิจกรรมก็จะหาอะไรที่มันทำด้วยกันสามคน
ตอนแรกอยู่คอนโดก่อนนะครับแล้วก็เผอิญว่ามีมีลูกรู้สึกว่าคอนโดเริ่มแคบไปละ เลยอยากจะหา space ที่มันกว้างขึ้น
คือตอนแรกอะเราก็เข้าไปดูที่โครงการ The Village ก่อน
เลยก่อน
ทีนี้ขากลับ มันก็จะผ่านมาทางหน้าโครงการก็เลยขอเซลล์พาเข้ามาดูหน่อย
อืม
พอแบบเข้ามาก็คือแบบชอบเลย ชอบแบบชอบมาก คือชอบสี
สี
ชอบโทน พอมันอยู่รวมๆกันแบบหลายๆหลัง แล้วมันแบบดูละมุนไปหมดเลยอะ
อืม ไม่รอแล้วครับก็จองวันนั้นเลย
ครอบครัวเราอะค่ะ ทั้งครอบครัวเลยเนาะก็คืออยู่คอนโดมาตลอด พอวันที่เราได้มาอยู่ในบ้านเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย เราได้มี activity ร่วมกัน มีพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้ให้แต่ละคนได้แยกไปทำของตัวเอง
สวน สองปีนี้อยู่กับบ้านเยอะขึ้นนะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนานๆทีเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปนั่งสวนมันก็ชิลมานั่งทำงานที่ห้องนั่งดูทีวีจะทำอะไรกินทานกับลูกเล่นกับลูกพื้นที่มันมันกว้างขึ้นมันทำให้เราได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เวลากับบ้านเยอะขึ้นตอนที่อยู่คอนโดกันนะครับก็จะมีข้อจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับพวกสเปซเนาะที่มันแคบไปบางครั้งทำอาหารที่กลิ่นแรงๆหรือว่าอาหารไทยก็เกรงใจข้างห้องบ้าง
ใช่ แล้วก็อีกอันนึงที่เห็นเลยก็คือคือคอนโดมันก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางที่ต้องใช้ร่วมกันแบบเป็นสี่ห้าร้อยยูนิตเนาะแต่ว่าพอมาอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็คือยูนิตมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใช้ส่วนกลางของหมู่บ้านเนี่ยก็คือแบบสะดวกขึ้นเยอะค่ะ เราเริ่มจากฟังก์ชันก่อนเป็นไม้ๆหน่อย แล้วก็เก็บของได้เยอะๆ อันนี้ก็คือมาสองอย่างก่อน อยู่ไปแต่งไปได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าอันไหนมันขาด อันไหนมันเกิน แล้วเราก็ค่อยแบบมาปรับเอา เราอ่ะจะเข้าไปใช้ชีวิตใน Pinterest เยอะมาก แล้วช่วงปีนั้นน่ะมันเป็นสีเขียวอ่ะกำลังเริ่มบูม แล้วดูแรกๆก็เฉยๆ ดูไปดูมาก็แบบมันอินอ่ะ ใช่ ก็เลยแบบ ได้ครัวนี้มา คือจะมีอยู่วันหนึ่งที่เคยไปแชร์ครัวสีเขียวในกลุ่มหนึ่งแล้วแบบผลตอบรับมันก็แบบมันดี คนถามเยอะมาก inbox แตก ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออถ้าเรามีเพจจะดีไหม ก็หลังจากพอได้มาทำเพจอะค่ะ เวลาที่เราแต่งบ้านแล้วมันก็สนุกมากขึ้น เพราะว่าเราได้แบ่งปัน แล้วมีคน feedback กลับมาว่าเออชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็แบบรู้สึกดีอะฝากเพจหน่อยครับ เพจผมชื่อ
เปิดพนายโฮมครับ
เพจพระนายโฮมครับ เพจเราก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการพูดคุยแบ่งปันการแต่งบ้านนู่นนี่นั่น หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆค่ะ ก็ฝากติดตามกันได้ค่ะ เราอยู่ตรงนี้ทุกวันน่ะ เราได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบมองไปมุมไหนเราก็ชอบทุกมุมอ่ะ อยู่แล้วมันก็มีความสุขอะค่ะ
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ COMOBotanica ของอาริยาเนาะรู้สึกว่าโครงการดีนะครับมีทั้ง Security คอยมาเดินตรวจตาตลอดสิ่งอำนวยความสะดวกผมว่าครบนะส่วนกลางก็ค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็สวย
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นโครงการที่เงียบสงบ
แล้วก็เพื่อนบ้านแต่ละคนก็ดีนะครับอย่างเช่นบ้านตรงข้ามเขาไปเที่ยวที่ไหนเขาก็ซื้อของมาฝากเรา
เออก็รู้จักเกือบหมดค่ะ เพราะว่าเด็กเล่นด้วยกัน เขาก็มี activity กับเด็กคนอื่นด้วย
บ้านก็คือครอบครัวครับทำให้ทุกคนมาอยู่รวมกันแล้วก็ใช้เวลาด้วยกัน
เป็นที่ที่กลับมาแล้วก็พักใจ เพราะว่าข้างนอกเนาะเราก็เจองานเจออะไรมาหนักกลับบ้านมาก็ได้พักค่ะ
คิดเหมือนกันครับว่า
เขาน่าจะเลือกเรานะ เพราะว่ามัน
มาแล้วมันมันชอบไปแล้วเลยจองเลย